สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับ ลัมโบกินี่ นี่ เป็นรีวิวนะคะ มีสีเหลืองนะคะกับสีเทา มีแล้วสองคันนะคะ สีแดงกับสีดำวันนี้ยังไม่มีนะคะ ก็ไม่ได้สุ่มนะทุกคน เพราะว่าสีแดงแบบ limited มาก ใครมีสีแดงก็มาบอกกันด้วยนะ สวยเปล่า ก็ความเสียหายสองนะคะ แบบว่าชนแล้วจะแรงขึ้นเนาะ ลดความเสียหายหนึ่งแล้วก็เพิ่มความทนทานนะคะ เดี๋ยวจะไปให้ดูเลยท่านี้กดแล้วก็วิ่งได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับต๊อบแท็บนี่เจ้าของช่อง เอ่อแอปแดงปะ
ใช่ครับแอปแดง
นี่ชื่อช่องว่าอะไร บอกเขาไป
ตอบแท็บครับภาษาอังกฤษ T O B T A P แล้วก็จุดอยู่ข้างหลังครับ
นี่ เดี๋ยวแปะช่องให้นะคะ ปิ้งขึ้นมา ก็วันนี้ไหวไหมคะ ลัมโบกินี่สองคัน
คิวอยู่แล้วครับสบาย
นี่พอดีรวยไปนิดนึงนะคะ มีสองคันเนี่ย แต่ว่าไม่มีสีแดงเหมือนใครเขา ใครมีสีแดงก็แบบรีวิวให้ดูได้นะ เพื่อนๆว่าสวยไหม เพราะว่าเราไม่ได้สุ่มเลยรอบนี้ กดถูกหมดบอหาห้องน้ำเทะ
ถูกครับ อันนี้จะมาแบกผมหรือไม่ให้ผมแบกครับเนี่ย
ก็ให้แบกดีกว่าค่ะ
อืมอยากโดนแบกบ้างอะแต่ผมเล่นเกมนี้มาผมมีแต่ผมแบกคนอื่นอะเห็นมีคนอื่นแบกผมบ้างเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราแบก
ใช่หรอ
ใช่
ได้เลยครับ
อย่าลาดนะ
ฮะ
อย่าลาด
ใครร้ายกับใครกันแน่ครับเดี๋ยวดูนะ
<laughs> โอ้ยเจอคนเยอะอยู่นะคะเนี่ย เป็นยังไงบ้างต้นซีซั่นสี่สี่ที่ผ่านมา
คิวครับสบาย
เหรอ โอ้โห
ใช่
เจอโปรเยอะไหม
ก็ไม่ค่อยมีนะครับซีซั่นนี้
เหรอแต่เห็นเขาบอกกันว่าในโทรศัพท์นี่เจอกันหนักหน่วงเลยนะ ใช่ไหมคะ
มันเรื่องปกติครับมันเรื่องปกติครับ
ใครเล่นในโทรศัพท์ก็แบบพิมพ์มาบอกได้นะว่าเจอเยอะไหม แต่ที่ที่ไปเท่าที่ไปอ่านมาเยอะมาก ในคอมไม่ค่อยเจอเลยไง
ไม่ส่วนน้อยครับซีซั่นนี้
นี่แล้วเคยชนะโปรบ้างไหม เล่นสี่สี่เนี่ย
ก็ต้องดูนะครับว่าเขาโปรเขามีสมองหรือเปล่า
<laughs> โอ้ยพี่ก็แรงเกิน ใครจะไหวแบบเนี้ย ที่ไหนมีรถบ้างแบบแบบ
อืมมีทุกที่ครับในแมป
โอ้โห มันก็ต้องมีที่หนึ่งสิ
มีทุกเมือง
เราอะเคยไปที่โรงไฟฟ้ามันจะมีรถอยู่ แยกได้นะ ไปช่วยหารถได้ สุ่ม ไอ ดี หมัดไม่มีเกลืองบ สี่สิบเก้า บาท มาดูกันจะได้หมัดอะไร เย้ ได้หมัดมังกร เข้าเกมมาแล้วมีหมัดจริงๆด้วยโคตรคุ้ม เว็บแจกไอดีทุกวันมาสุ่มตอนปล่อยจะได้เลย และมีบริการเติมเพชรเพียงใช้ ยู ไอ ดี และมีรหัส Free Fire ขายด้วยราคาดีมาก เพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มฟรีด้วยนะ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
A few moments later.
อ๋ออ๋ออันนี้เพิ่งตื่นหรือเปล่าครับ
เปล่านะ จริงๆก็ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
อ๋อ งั้นสงสัยผม่
ใช
จมูกไม่ดีไปหน่อย
เออ พูดถึงว่า เราเมื่อไหร่เราจะเจอรถคะ ไหนไหนรถตุกๆยังไม่เห็นเลยค่ะ ตอนนี้
ผมขับไปจอดแล้วครับผมกำลังเจอศัตรูอยู่ด้านหน้าครับ
อ้าว เหมือนกันเลยค่ะ
จะมาที่เดียวกันมันก็เหมือนกันสิครับ
<laughs>
คุณหัดดู minimap เดียว แล้วจังหวะนี้เขาไม่เห็นผมนะครับ ย่องไปย่องไปเฮ้ยคุณอย่าหลอยเขาดิ
เจ็บมากค่ะ
ตุยครับแม่สาวน้อย
นี่ แล้วปกติมีแฟนแล้วเรียกชอบเรียกแฟนว่าอะไร
ชอบอ๋อชอบเรียกแฟนเหรอครับ
อือฮะ เธอ เบบี้ บีบี หรือว่า อ้วน หมูตอน เตง
อ๋อพอดีชอบเรียกว่าคุณนะครับ
คุณ
ใช่ครับ
คุณเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่
เหมือนที่ผมเรียกคุณอะ
ฮะ เมื่อไหร่หล่อนไหล แล้วเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ อันอัน
หืม
อันนี้ยุงกัดแก้มด้วยอะไรหรือเปล่าครับทำไมถึงแก้มแดง
เปล่าค่ะ แต่งหน้าหนาเกิน
เฮ้ยลัมโบกินี
มาที ใช่ เราเจอรถแล้ว ไปค่ะ จังหวะนี้นะคะ เราต้องขี่ลัมโบไปขึ้นลัมโบ นี่ แป๊บหนึ่งลงก่อน นี่ เป็นสีเหลืองค่ะ ลัมโบกินีคันนี้นะคะ นี่เลย
นี่นะครับ
คันไหนสวยกว่ากัน ระหว่างคันเล็กกับคันใหญ่ อย่าเบียด
คันนี้ครับ
อย่าเบียด
รถอีไถ แถวบ้านผมเรียกว่ารถอีไถนะครับคันนี้
รถอะไรนะ
รถอีไถ
ฮะ
รถอีไถ
รถอีไถ
<chuckles> ใช่ครับ
ใช่หรอ
นะครับไปสักทีคุณครับคนจะหมดแบบแล้วครับ
อะไรคือรถอีไถหรอ
ไม่รู้ครับ
ไม่ตอบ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 ซื้อซื้ออันนี้ก่อน ซื้อตาล่า
ได้เลยครับ
ตาล่าสังหาร เราจะได้แบบว่าไป เจอคนกันอย่างเมามัน โอ้โห อยู่ไหนนั่น
ไปตรงนั้น
พีค่ะ
อยู่พีครับ
ไปค่ะ อันนี้คือต้องมาให้ดิฉันนะคะ เพราะว่าดิฉันแบบเป็นคนที่ต้องดู แมป ต้องดูแบบว่า
อ๋อ
Google Map ตลอดนะคะในการขับรถ
อันนี้อันนี้คุณดูแมปเป็นด้วยเหรอครับเนี่ย
ดูเป็นค่ะ
อ๋อ
นี่ดูถูกคนอื่นเป็นเรื่องปกติไหมคะเนี่ย
ไม่ครับไม่ได้ดูถูกครับดูเอ้ยไม่ได้ดูถูกครับผมพูดถูกมากกว่า
<laughs> ดูค่ะ ดูตลอด ไปค่ะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงนอน
รถคันนี้
นอนเอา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  นอนนอนนอน ไปหลังมา
ใช่ใช่ใช่ ได้ปะ ได้ไหม
ได้ครับตอนนี้ได้แล้ว
ตุยเหรอ ตรงนี้ยังค่ะ
ตอนนี้
ตุยแล้วค่ะ เย่เป็นยังไงล่ะคะ
ไหนขับรถโชว์เขาขับรถโชว์เขาหน่อย
อะไรนะ
ขับรถโชว์คนที่ตายหน่อย
เรียบร้อยค่ะ แงนแงนแล้ว
เฮ้ยเอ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 าเอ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 า รถแรงเกิน
รถ อันนี้แรงทะลุนรกเลยค่ะ แรงทะลุนรก ภาคหนึ่ง คือแบบว่ายังไม่ทันได้แอคเลยค่ะ ล่าสุด
คน
มีสองเหรอ หรือหนึ่งคน
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะหนึ่ง อ๋อไอวอลสิไอวอลสิ
ไปบอลแล้วจ้า
เขาไปไหนแล้วล่ะ
มีแน่ใจ
คุณน้ำผมหน่อยครับผมไม่มีไอวอล
ยังไม่ทันได้แอคเลยค่ะตอนแบบเมื่อกี้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวเราแอด แล้วเขาไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่ ไม่แน่ใจคือกัน อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ก็ดู
มั่วแล้ว คนละคนครับ
<laughs>
คนนี้เขาเล่นซ่อนแอบหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มีเท้านะคะ
อ๋อเขาหายไปแล้วครับ ไปครับไปเอาคนนู้นดีกว่า รอด้วยครับรอด้วยครับ
โอเคครับ จอดแล้วค่ะ พอดีรถเราเนี่ยค่ะจอดแบบ
Let's go
อุ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ๊ย อย่ายิงลัมโบกินี่เราสิเพื่อน
เฮ้ยติด
เพื่อนยิงโอ้ข้างล่างค่ะ
อ้าว ลำโบลำโบเราพังแล้วนี่
อ้าวเพื่อนยิงลัมโบกินี่เราทำไมอ่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้
นี่ไงลัมโบกินี่
เพื่อนชิงลัมโบเราเราต้องนั่งลัมโบใหม่ไป
อืม
เราต้องนั่งลัมโบไปหาคันใหม่ค่ะแง่เพื่อนยิงลัมโบเราแล้วมีซื้อได้ไหมคะซื้อลัมโบได้ไหม
เขาบอกว่าไม่เน้นยิงคนครับเน้นยิงรถ
ไม่ได้ <laughs> เศร้ามากนะ
เศร้ามากนะเศร้ามากจังนะ
แต่เรามีลัมโบส่วนตัวนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมหลับก่อนไม่เป็นศัตรูเจ็บมากเลยครับ
เอานั่นนั่นคืออะไรคะนั่นคือคนที่ตุยแล้วเอ้าอ๋อคนละคนกันคนละคนกัน
ยิงครับ เจ็บมาก มีคนดีดมาบ้านแอลครับมีคนดีดมาบ้านแอล
เรายิงคนละคนกันอ่ะโอ้โหสองคนเลยค่ะบ้านแอลสองคนนะ
ไหวไหมครับไหวไหมออกข้างซ้ายใจหรือปอดครับ
อุ้ย
อ๋ออ๋ออ๋ออย่าลงครับเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอ้า
อ้าวอ้าวอันนี้คือกับดักของคุณเหรอครับอันนี้คือแผนคุณคิดวางไว้ใช่ไหม
ไม่ใช่
มีคนอยู่ด้านหน้าครับเขากำลังชุบเพื่อนอยู่ตรงเสาครับ
โอเค
ให้ผมสังหารเขาเลยไหมครับ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเหรอ
ขำไม่ไหว
เขายิงผมแล้วนะครับ
ไปค่ะได้แล้วค่ะมาแล้ว
ให้เราจัดการเขาเลยไหมครับ
จัดการเลยไปกันเลยแบบหนึ่งขี่ลัมโบก่อน
ได้ครับ
เอา
โดนร้อยห้าสิบครับเขากำลังชุบเพื่อนขึ้นมาครับยิงเลยครับสวยครับ
ตุยแล้วค่ะเย้ลัมโบกินี่ของเราโอ้โหสรุปเกมนี้นะคะเป็นต๊อปแท็บหกคิวค่ะแล้วเราก็สามคิวต๊อปแท็บแบกเราอีกแล้ว
A few moments later.
เฮ้ยอยู่ไหนเฮ้ยอะไรนะ
โหถ้าเป็นห้องไฮไลท์นี่คือ love เลย
เฮ้ย เฮ้ย ชื่อเองนี่สุดยอดมากเลยนะ เรานี่ เอฟ ซี ชื่อนายเลยเพื่อนเลยอุ้ยตรงนี้อีกสองตัว
สู้ๆค่ะ
ดาว
โอ้โห คิวคนเดียวเลย
เลยสองตัว
โหดจัง
มอตตี้
โหดมาก
มีอีก
อุ้ย
ดาวอีก
ตายละค่ะ
หมด หมดเตี้ยครับนอนนอนเด็กๆนั้นนั้นหนูๆพี่เจอแลมโบกินีหรือยังครับพี่
โอ้ย เฮ้ย
อะไรครับพี่พี่เป็นไรคุยเอาเอาเอาพี่เป็นอะไรครับพี่
ฮะ
พี่เป็นอะไรครับ
Triple kill.
ผมผมคุยกับใครวะ
กำลังขับลำโบอยู่ เจอไหมคะลัมโบกินีตรงนี้เจอแต่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
ตรงนี้เจอแต่ รถ น้อง แม่น้องออนิวครับ
อ๋อเพจโอนิว เดี๋ยวเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปหารถไปหาลัมโบกินี่ก่อนแล้วกัน
ได้เลยครับ ได้เลยครับคุณแนนหนี
นะเราจะซื้อนี่เลย ซื้อไว้กับตัว
ไปที่คลังแสง
คุณแนนหนี
อุ๊ย
ทำไมคุณถึงชื่อแนนหนีนะครับคุณเป็นหนี้เหรอครับ
ไม่ได้เป็นนี่ค่ะ แค่ nanyfoei ชื่อน่ารักดี
อ๋ออันนี้ใครตั้งให้เหรอครับ
ไม่มีอะค่ะ ตั้งเอง
โอ้ยไหนคุณตั้งชื่อให้ผมหน่อยได้ไหม
อุ๊ย ตกใจหมดเลย
ฮะ เจอศัตรูแล้ว คุณจะตุยนะครับ ถ้าคุณตุยผมก็ตุยเหมือนกันนะครับ อุ้ย
มีคนอยู่ตรงนี้นี่นะ อ๋อ โอ้โห
ตุย
ไปหามอเตอร์ไซค์ก่อน เดี๋ยวเราจะไปหาลัมโบกินีนะคะ คอนเทนต์ของเราคือ เอ่อ ขับลัมโบกินี ตอนนี้เรายังไม่มีลัมโบกินีสักคันเลยค่ะ ไปค่ะ เจอบ้างไหมคะ
ไม่เจอเลยครับ
แล้วช่วงนี้นี่คือยังรับดันสี่สี่อยู่ไหม เคยเห็นว่ารับดันสี่สี่อยู่นะคะ
อ๋อยังรับอยู่ครับ
อืม เท่าไหร่คะ คิดราคายังไง
ดาวละแปดครับผม
โอ้ย
ปกติ
ก็ไม่แพงนะ
หุยอะไร อ้าวไม่แพงแล้วหุยทำไมครับเนี่ย
อะไรนะ
ไม่แพงแล้วหุยทำไมครับ
ก็หู หูเฉยๆค่ะ แบบแบบชอบหูอะไร
หูทำไมล่ะครับ
หู
หูทำไมล่ะครับหูอื้อหูชาเหรอ <laughs>
มอเตอร์ไซค์ของคอยไปใส่แล้วเนาะ
A few moments later.
เฮ้ยพบศัตรูแล้ว
โอเคค่ะ
กูเจอแล้วแลมโบกินี
ว้าว โอ้โห เจอแบบสิบคนสุดท้าย
นี่ไง
อุ๊ย
เฮ้ย
เพื่อนๆเราโดนยิง
ระวังระวังดาวหนึ่งหมดตี้เฮ้ยมีอีก
โอ้ใจเย็นนะคะ ไม่ทันค่ะ ไม่ทัน
อยู่ตรงที่เปิดของครับแต่คุณไม่ขับแลมโบกินีไปชาร์จเขาล่ะ
อ้าว ก็คิดว่าอยู่ข้างบนค่ะ
ข้างบนหมดแล้วครับไปไปขับแลมโบกินีไปชาร์จเขาครับเขาอยู่ตรงที่เปิดของอะ
โอเคค่ะ โอ้โหยรู้สึกว่า ลัมโบกินี่สีดำสวยมากเลยอะ เปิดของตรงนี้เหรอ
คุณไปไหนครับเนี่ยฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ
ตรงกลางนี้ใช่ไหม
ตรงที่เปิดของครับที่เปิดแล้วได้ของครับตรงไหนนะครับ
อ๋อ
นี่ดูคลิปหรือยังครับ
ดูแล้วค่ะ ดูแล้วค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตรงกล่องหรือว่า
เขาอยู่ไหมครับเลือกเขาไปแล้ว
ไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับงั้นผมไปกดไลน์ให้แล้วกัน
โอเค
เฮ้ยนี่เขาอยู่ตรงนี้ครับคุณ คุณมาเร็วครับ
ไม่ทันเลยค่ะ
เขาอยู่ข้างในครับ
โอเคค่ะ
อยู่ซ้ายมือครับคุณครับ ครับ
โห
นะครับ มีคนหนึ่งครับ
โอ้โห ปืนโหดมากมาคุณค่ะ
มีคนหนึ่ง
เรามาขึ้นรถกันเถอะ
มีคน เรามีน้องผู้หญิงอยู่แถวนี้คนครับไปขับรถมารับผมหน่อย
อ้าว โอเคค่ะ ได้
Hitless mission accepted.
น้องผู้หญิง เรียกซะน่ารักเลยอ่ะ
เฮ้ยมีเท้าขึ้นแต่คุณครับ คุณระวังศัตรูนะครับ
ค่ะ เอาชนไม่โดน เอา ทำไปเพื่ออะไรอะ
<laughs> คุณรอผมเดี๋ยวครับคุณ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 รอผมด้วยครับคุณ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  เฮ้ย เสียงแต่โคตรเท่
จริงเหรอ ไม่เหมือนกันเหรอคะเนี่ยเสียงแต่
ไหนคุณ ได้คุณไหนลองคุณลองชนคนให้ผมดูหน่อยดิว่าทีเดียวจะตายไหม อยู่ด้านหลังอันเนี้ยเลยแล้วครับคุณ
มันตีวงนิดนึงค่ะ
เอาเอา เอาคุณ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 เอาเอาหาไม่เจอเอาคุณคุณ
ไม่เห็นแล้วค่ะ แต่ว่าต้องตีวงนิดนึง
อ๋อ โอ้คุณ เอาคุณคุณคุณ คุณผมว่าคุณรถคุณน่าจะโดนยิงพังก่อนนะ
ขอขอ
ถ้าคุณไม่ลงตอนนั้น
อุ้ยอุ้ยรถรถรถเราจะพังเพื่อน
คุณก็ลงรถสิครับ ระวังระเบิดครับรถ นี่
โอ๊ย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 เพื่อนรถเราพัง
เอาคุณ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 ไหวไหมเนี่ยคุณ อื
คือจะบอกว่าแมวนอนทับคีย์บอร์ดแล้วก็กดออกเกม
ม
รถพังเลย
แล้วทำไมคุณไม่ลง
แมวนอนทับคีย์บอร์ดเมื่อกี้
ทำไมคุณไม่ลงรถนะครับ
ให้เขาชุบเพื่อนก่อน เอาเหรียญไปให้เขาชุบเพื่อนก่อน เรา
เมื่อไหร่จะตายครับเนี่ย
นั่นน่ะสิ
มันบวก damage หรือเปล่าครับเนี่ย เอาเอาเอา
<laughs>
อื ก็พังมีกี่คันกี่คันก็พังหมด
<laughs> เออทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคุณ อุ้ยสิบคิวเท่ากันเลยคุณ
อืม
วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ อุ้ย ที่มาถ่ายคลิปด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
นี่ขอบคุณมากเลยที่มาแบกเรานะคะ
ไม่เป็นไร ครับ
แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และก็ฝากไปกด subscribe นะคะ ช่องต๊อปแท็บด้วยนะคะ และเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ